สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักใน เจ็ดถึงสิบห้า วันของคุณนะคะ ชาวลัคนาสิงห์คือผู้ที่ทราบเวลาเกิดนะคะ เช็คดวงแล้วอยู่ลัคนาสิงห์คนที่ไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนก็สามารถใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ได้แก่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรัก เจ็ดถึงสิบห้า วันของชาวลัคนาราศีสิงห์ จะเป็นเช่นไร ความรักของคุณในระยะนี้เป็นอย่างไร ชาวสิงห์เป็นอย่างไรเอ่ยในตอนนี้ โอ้ engagement ring higher commitment eternity completion partnership และ union คุณดูสิคะ ใบแรกออกมาเป็นไพ่ของแหวนมั่นนะคะ การมั่นหมายแหวนแต่งงาน ความรักที่กำลังไปในทิศทางที่ดี addiction emotional block codependency การเสพติดความรักมากเกินไปบางครั้งบางที อาจจะส่งผลต่อชีวิตของคุณนะคะ มีในเรื่องของอารมณ์ที่ผูกติดยึดติด มีคนที่คุณนั้นหวงแหน แล้วมีความรู้สึกที่คนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้คุณนั้นมีความ พอใจกับแต่ละวันได้ เป็นคนที่มีอำนาจทาง อารมณ์จิตวิญญาณนะคะ เหมือนกับการที่คุณกับเขามีความรักที่ดีในวันต่อวัน ทำให้คุณมีความสุข เมื่อไหร่ที่คนรักของคุณหรือคนคนนี้เนี่ย คนในความสัมพันธ์ เขาดูจะนิ่งเฉยเย็นชาไป กลับกลายเป็นทำให้พลังงานของคุณนั้นมีอารมณ์ที่แปรปรวนและขุ่นมัวได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องเคลียร์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ addiction นะ ความหมกมุ่นในความรัก คนที่คุณกำลังคิดถึงตลอดเวลาเลยนะคะ จะต้อง balance ให้สมดุล Shock sudden change shocking news surprise และ transformation การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันแบบช็อกเลย ใต้สำรับ healing heart ค่ะ healing heartbreak เป็นคนที่สามารถทำให้คุณนั้น มีความ หลุดพ้น นะคะ หัวใจที่เจ็บปวดกำลังจะได้ถูกเยียวยา หัวใจที่เคยยับเยินแตกสลาย คุณได้รับการเยียวยาจากคนคนนี้เนี่ย คุณเจอกับพลังงานที่เขามีมีความเป็น healer ในตัวนะคะ ชาวสิงห์ รู้ไหมคะว่าบางครั้งบางทีเนี่ย การที่คุณได้พบเจอกันกับใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถเข้าใจปมปัญหาของคุณได้ คนที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะแบ่งปัน ความรักดีๆ ความห่วงหาอาทร ความห่วงใยให้คุณได้ เป็นคนนี้ล่ะค่ะ ที่จะปลดปล่อยคุณ คนคนนี้แหละที่มีกุญแจนะคะ กุญแจไขหัวใจที่แตกสลายของคุณแล้วเข้าไปประสานนะคะ ไปเยียวยา คุณ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะ take action หรือทำอะไรหรือเปล่า ชาวสิงห์หรือว่ามีคนที่เขากำลังจะ take action ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อผูกมัดคุณอย่างชัดเจน เขาจะไม่ยอมให้หัวใจเนี่ยของเขาอยู่ห่างอีกแล้ว เขาจะไม่ยอมให้สองซีกดวงใจเขานะคะ อยู่ไกลกันอีกแล้วนะคะ เป็นการสมานแผลใจ ได้เวลาแล้วที่ชาวสิงห์จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตลอดเวลา คนที่มีอำนาจทางจิตใจของคุณ คนที่คุณรู้สึกว่า นี่แหละใช่เลย คนนี้แหละใช่ ยิ่งคุยยิ่งใช่ เดี๋ยวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในความรักของชาวสิงห์ค่ะสถานการณ์ความรักของชาวสิงห์เป็นเช่นไรใน เจ็ดถึงสิบห้า วันนี้ เพื่อความเป็นธรรม to be fair เพื่อความยุติธรรมนะคะ คุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างหรือนะคะ คนรักของคุณเนี่ย เขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ชีวิตเกิดความสมดุล ชีวิตความรักในเรื่องการงานในเรื่องความรู้สึกอารมณ์และจิตใจ ทุกอย่างจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ไม่ไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่เขารักความยุติธรรมนะคะ หรือว่าอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะ regeneration การสร้างขึ้นใหม่ แปลว่าชาวสิงห์กับคนรักเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะ คนรักของชาวสิงห์เป็นพลังงานของ healer นะคะแล้วในขณะที่ชาวสิงห์อาจจะเป็นคนที่ผูกติดยึดติดยึดมั่นอยู่กับพลังงานของความรัก อารมณ์ที่จมดิ่งนะคะ บางครั้งบางทีแล้วคุณจะต้องได้รับการเยียวยาอารมณ์ในบางช่วงของคุณที่พารานอยนะนะ ดังนั้นแล้วเพื่อความเป็นธรรมกับคนรักของคุณนะคะ พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่ดี ทุกอย่างจะสมดุลกันหมดเลย แล้วคุณกำลังจะถูกสร้างขึ้นใหม่จากความรักครั้งนี้ หัวใจคุณกำลังจะมาประกอบรวมตัวกันนะคะ ถึงจะมีบาดแผลถึงหัวใจที่จะมีแผล แต่หัวใจนี้จะเป็นหัวใจที่แข็งแกร่งนะคะ ช่วงขาขึ้น Unleg up เป็นช่วงที่ความรักของคุณกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดี คนรักของคุณหรือตัวคุณนะคะ ชาวสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากมายเลยกำลังจะได้รับความเป็นธรรมในชีวิตนะคะ No place like home อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกัน คนที่อยู่ห่างไกลมากๆ เป็น long distance love หรือตัวคุณก็ได้ชาวสิงห์ที่อยู่ไกลบ้าน คุณโหยหา คนที่เป็นเหมือนบ้านของใจ บ้านที่ไม่ใช่สถานที่ บ้านที่เป็นบุคคล คือคนที่คุณจะอยู่ด้วยแล้วปลอดภัย เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคุณเสมอ นี่แหละค่ะ บ้านของคุณเนี่ยส่องแสงเฉิดฉายประกายแวววับออกมาแล้วนะชาวสิงห์นะคะ No place like home กลับบ้านนะคะ กลับบ้าน Milk and Honey ความหอมหวาน ความอ่อนละมุนนะคะ ความเมตตากรุณา นี่คือรักที่คุณจะได้จากการกลับบ้านค่ะ รักที่คุณเลือกนะคะ รักครั้งนี้เนี่ยจะเป็นรักที่ทั้งมีความสุข มีทั้งความสนุกสนาน มีทั้งความรื่นเริง เห็นไหมคะ สายรุ้งทอดประกายแล้ว ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอค่ะ ชาวสิงห์ คุณกำลังจะได้พบเจอกับความรักที่เป็น healthy relationship และ higher power ค่ะ เขาเป็นคนที่มีจิตตื่นรู้ คุณเห็นไหมคะ ในภาพเนี่ยเป็น Guardian Angel เทวดาผู้พิทักษ์ แล้วมีอีกหนึ่งใบหน้านะ ซ่อนอยู่ตรงภายในนะคะ คนที่เขารู้เรื่องของคุณลึกซึ้งน่ะ อาจจะไม่ใช่จากการเล่าเรื่อง ไม่ใช่จากการรู้จากปากคุณ แต่เป็นการสังเกตพลังงานของคุณ จากการพูดคุยสื่อสาร มีพลังงานของคนที่เขามีสติปัญญา มีปรีชาชาญนะคะ คุณเห็นไหม ไพ่แสงสว่างออกมาจากหน้าผากเขานะคะ เหมือนจุดที่เป็น third eye น่ะนะคะ ดวงตาที่สามนะคะ ต่อมไพเนียลด้านในนะคะ เป็นคนที่มีการตื่นรู้นะ มีพลังงานความรู้ที่ระดับสูง แล้วมีแค่คุณเลยที่อยู่ในใจเขา คุณที่ซ้อนอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนกับคนที่เป็นกระจกส่องคุณ แล้วรู้ว่าคุณควรที่จะได้รับการเยียวยาอย่างไร เหมือนคุณเจอกับแพทย์ที่เขาวินิจฉัยอาการของคุณได้ถูกนะนะ เขาจ่ายยาให้คุณได้ถูกโรค เขาไม่เลี้ยงไข้คุณ เขารู้ว่าหัวใจของคุณเนี่ยต้องเยียวยาแบบไหน เข้าอกเข้าใจคุณลึกถึงจิตวิญญาณนะคะ คนที่มี soul connection กัน คนที่คุณสามารถที่จะฝากจิตวิญญาณของคุณไว้กับเขาได้ เป็นรักระดับสูง ชาวลัคนาราศีสิงห์ในตอนนี้ เดี๋ยวลีอาจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ดูหน่อยว่าสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ชาวสิงห์ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กลางกันก่อนเนาะ ชาวสิงห์เป็นอย่างไร เจ็ดถึงสิบห้า วันนะคะ โอ้ ชาวสิงห์เครียดหรือเปล่า เก้าดาบเลย แล้วก็ Chariot การเดินทางกลางวัน การวางแผน วางแผนที่จะเดินทาง แล้วก็มีในเรื่องของความเครียด ความคิดมาก นอนไม่หลับนะคะ อาจจะเป็น insomnia เนาะ สภาวะของคนที่นอนไม่หลับนะคะ ถึงจะมีเรื่องเครียดหรือไม่เครียด ไม่ว่ายังไง นอนไม่หลับเนี่ยนะ หัวใจไร้บ้าน homeless อ้างว้างนะคะ อยากกลับบ้าน นอนที่ไหนก็ไม่สบายใจเหมือนนอนที่บ้าน อยากกลับบ้าน บ้านที่คุณจะสามารถพักใจได้นะนะคะ ชาวสิงห์คุณคิดถึงคนรักคุณมากเลยเนี่ย นี่อารมณ์คุณยึดติดอยู่กับพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลกับคุณแน่นอนเลยนะคะเนี่ย Chariot แล้วก็ No Place Like Home เนี่ย ใจคุณไม่ได้อยู่กับคุณแล้วเนี่ยตอนนี้นะคะ มีแค่ร่างแต่จิตวิญญาณไปอยู่กับคนที่รักแล้ว ไปอยู่กับคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณปรารถนา เป็นพลังงานของคนที่โหยหาหนึ่งเดียวที่เป็น the one ในหัวใจ คนที่เข้าอกเข้าใจคุณน่ะ ไม่ใช่เป็นรักที่ toxic ไม่ใช่เป็นการ manipulation แต่คุณรู้สึกว่าการที่คุณมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณนะคะ เป็นพลังงานที่คุณกลัวที่จะสูญเสียเขาไป คุณไม่ได้กลัวที่ว่าเขาจะไม่รักคุณ แต่เหมือนกับสถานการณ์ที่ไกลกัน ทำให้คุณไม่รู้เลยว่าถ้ายังไม่ได้ผูกมัดกับเขาเนี่ย ยังไม่ได้มี commitment เนี่ย จะมีใครมาพรากเขาไปจากคุณหรือเปล่านะอย่างนั้นนะคะ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณนอนไม่หลับนะคะ ชาวสิงห์เป็นอย่างไร หลังจากนี้ เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ ไพ่ใบแรก เตรียมตัวออกเดินทาง คุณแพ็คกระเป๋าแล้ว คุณหรือคนรักคุณเนี่ย เดี๋ยวจะได้เจอกันจากการเดินทางแน่นอนค่ะ มีการเตรียมตัววางแผนการเดินทางนะ ไพ่ Chariot ที่เราเปิดมาได้ตั้งแต่แรกแล้ว Six of Swords เกิดมาเป็นใบแรกเลยนะคะ ไพ่การเดินทางก็จะเป็นผู้ชายนะคะ พลังงาน masculine ที่พายเรือแล้วก็มี feminine ที่นั่งอยู่แล้วก็มีเด็กน้อยด้วยนะคะ การเดินทางค่ะ จะมีการเดินทางแน่ๆ The World คนทางไกลแน่นอนนะคะ ชาวสิงห์คนรักของคุณนี่เนาะนะ ชาวต่างชาตินะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกัน ถึงจะมีเชื้อชาติเดียวกันอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนเนี้ยเป็น long distance หรืออาจจะเป็นคนที่คุณพูดคุยผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียนั่นแหละ หลักๆเลยก็คืออยู่ไกลกัน รักทางไกลค่ะ คนที่คุณตั้งใจจะเดินทางไปหา ใจจดใจจ่อ นับวันรออยากไปหาเธออยากไปหาเขานะคะ The Emperor ไพ่ของชาวลัคนาราศีเมษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วชาวต่างชาตินะ ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติก็จะมีลักษณะที่มีลักษณะนิสัยที่เหมือนคนต่างชาตินะ มีความคิด มีทัศนคติ มีวิสัยทัศน์ที่เป็นไปในทางที่เป็นอิสระ independent นะคะ แต่ในตอนนี้ขออ่านเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็แล้วกันนะ ถ้าจะออกมาขนาดนี้นะคะ The Emperor The World และ Six of Swords ชาวสิงห์รักทางไกลที่รอคอยมานาน คุณกำลังจะเดินทางไปหาคุณกำลังจะได้พบได้เจอกัน หากคุณเป็นฝ่ายที่รอคอย เขากำลังจะมาหาคุณค่ะ นะ กำลังจะมาแล้วนะคะ Seven of Swords การซ่อนเร้น คุณจะเจอเขาแบบปุบปับ นี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์แน่ๆนะคะ เซอร์ไพรส์สุดๆเลย ไม่ใช่การอำพรางอะไร เพราะว่าออกมาขยายกับไพ่ The World แล้วก็ไพ่ Six of Swords นี่คือสถานการณ์ที่เขากำลังวางแผนมาหาคุณแบบโทรหาคุณครั้งเดียวแล้วบอกว่าอยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ใกล้ๆคุณแล้ว อีกสิบนาทีเจอกันแล้ว เช่นนั้นเลยนะคะ ไพ่แปดถ้วย โอ้ มีแต่ไพ่ของการเดินทางทั้งนั้นเลย ชาวสิงห์นะคะ การเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ หรือสิ่งที่คนรักของคุณเขาวางแผนเอาไว้ เก็บซ่อนแผนการนี้เอาไว้ ซ่อนงำเอาไว้ คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์แบบปุบปับนะคะ ในตอนนี้เตรียมตัวได้เลยนะ คนที่ฟังคลิปนี้ก็คงจะรู้สึกไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะคะ โอเค นี่ไงไพ่ช็อกออกมาเนี่ยนะ ไม่ต้องช็อกนะคะ ชาวสิงห์หรือคนในความสัมพันธ์ของชาวสิงห์นะคะ ตอนนี้ตั้งสติอย่างเดียวเลย ตั้งสตินะคะ คุณกำลังจะได้รับความรักที่หวานหอมในตอนนี้ค่ะ ไม่ต้องช็อกค่ะ ตั้งสตินะคะ หนึ่งถ้วย รักแท้หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในใจ ความรักล้นใจ คุณเข้าไปเติมเต็มเขาทั้งใจนะคะ You make my heart full นะคะ เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง คุณเป็นทุกอย่างของเขาเนี่ย The World แล้วก็หนึ่งถ้วยนะ You are my everything ค่ะ เขาต้องเคยบอกคุณเช่นนี้แน่นอน ว่าคุณเป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างของเขาเลย เขาขาดคุณไม่ได้ ถ้าให้เขาขาดคุณไปให้ขาดใจไปเลยดีกว่า ให้เขาขาดใจสิ้นชีพไปตรงนี้เลย จะยังดีกว่านะคะ ในตอนนี้สถานการณ์ที่ยังต้องรอคอย โอ้ คนรักชาวสิงห์รู้สึกเบื่อหน่ายมากเลย แต่มองใครไหมสนใจใครหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ ไม่เลย หนึ่งถ้วยที่ออกมามาขยายกับสี่ถ้วยคุณดูนะ คนรักของคุณเนี่ยเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ สี่ถ้วยเนี่ยมีเสน่ห์หน้าตาดี แล้วมีคนที่ต้องการที่จะพิชิตใจเขาเนี่ยมากมายนะ นะคะ ฟังสลับกันได้นะ สถานการณ์นะคะ คุณฟังแล้วก็จำแนกเอาเนาะว่าเป็นสถานการณ์ของคุณหรือเขานะคะ แต่เป็นแบบนี้แหละนะ แต่มีหนึ่งถ้วยเนี่ยถ้วยเดียวนะคะ ถ้วยเดียวเลยที่รอคอยอยู่นะคะ พลังงานอื่นไม่สนใจไม่แคร์ รอคอยแค่หนึ่งถ้วย ถ้วยเดียวที่มีคุณค่าต่อใจ ความรักแท้ที่สัมผัสได้ ไม่มีใครที่จะเยียวยาคุณได้ ต่อให้คุณจะไปคุยกับใคร หรือต่อให้เขาจะพยายามเปิดใจอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้าที่จะมาเจอกัน เขาเป็นพลังงานเหมือนกับคนที่เขาถามตัวเองตลอดเลย รออะไรเนี่ย ชีวิตฉันรออะไรอยู่ นะคะ เป็นคนที่รักคนยากด้วยนะ คนรักของชาวสิงห์เนี่ยนะคะ คล้ายๆกับเป็นพลังงานของคนที่ perfectionist นะ ไม่เชิงว่าเขาจะเป็นคนที่ต้องสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง แต่สำหรับความรักเขาไม่ใช่คนที่จะเอาความรู้สึกตัวเองไปไปเล่แจกให้คนนั้นคนนี้นะ วิธีที่ต้องตัดสินใจเลือกอนาคตนะ เขาจะไม่โกหกตัวเองเป็นอันขาดนะคะ แล้วคนคนนี้เฝ้ารอคอยหนึ่งเดียวเลยคือคุณค่ะ นะคะ เพราะ The Emperor เนี่ยราชาของราชาทั้งปวง หนึ่งถ้วย The Emperor ไม่มีใครเปรียบเทียบกับคุณได้นะคะ สำหรับเขาคุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คือโลกทั้งใบของเขาเลย คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งคนในโลกใบนี้ แต่คุณคือโลกทั้งใบของเขาค่ะ The Hermit ไพ่ของชาวลัคนาราศีกัน ชาวสิงห์คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่เป็น introvert ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่รักคนยากแต่กลับกลายเป็นคนที่เข้าถึงยากด้วย เขาจะมีขอบเขตในตัวเอง ไม่ใช่ว่าใครที่จะเข้าหาเขาได้ง่ายๆ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะคะ not anyone นะคะ just only one เป็น rare item เนี่ย คุณไปเจอแล้วเนี่ย rare item คุณเจอกับคนที่เขาสามารถอยู่กับคุณเงียบๆได้โดยไม่อึดอัดน่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญาแตกฉาน เป็นคนที่รักสันโดษ เป็นคนที่ไม่ชอบจอแจวอแวกับใครนะ เราก็สามารถที่จะอยู่ของเขาคนเดียวได้น่ะ เขาเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ ปาร์ตี้เกินไปหรือนิ่งเงียบเกินไปนะคะ เพราะพลังงานสี่ถ้วยเนี่ย แต่เขาเลือกที่เขาจะอยู่อย่างนั้นของเขาเองนะ เขาจะไปไหนก็ได้นะจริงๆแล้ว แต่ไปไหมไม่ไป เป็นพลังงานของคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ แล้วเห็นคุณค่าในตัวเองแน่นอนเนี่ย ก็ไม่ได้เปิดเผยใจอะไรให้ใครง่ายด้วยนะ อะไรที่ไม่ดี คนคนนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยแปดถ้วยนะคะ เขาสามารถที่จะสลัดความคิดที่ไม่ดีออกไปได้ แล้วก็อยู่ของเขาคนเดียวได้นะคะ เป็นคนที่ ไม่ไม่ใช่คนขี้เหงา ถึงจะเหงาแต่ก็เหงาของเขาคนเดียวอะแบบนั้นไม่ได้มีความเดือดร้อนที่จะต้องไปหาพลังงานอื่นๆมาทดแทนนะคะ นะไพ่ Queen of Wands พลังงานความรักที่หน้าตาดีเจ้าเสน่ห์ความรักที่คุณชอบที่เขาเป็นคนทำงานเก่งนะเขาเป็นคนที่มี มี passion ในตัวเองในทุกๆเรื่องเลยเป็น เป็นทั้งผู้ให้ และเป็นทั้งคนที่สามารถต่อสู้กับชีวิตได้ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มี sense ด้วยนะคะเธออาจจะเลี้ยง สัตว์มีสัตว์เลี้ยง นี่ดอกทานตะวันมาแล้วนะแล้วเป็นคนที่หน้าตาดีด้วย นะคะหน้าตาดีทำงานเก่งเป็น working man เป็น working woman เป็นคนที่ นิ่งสงบทำงานอะไรอะไรก็ทำงาน ถามว่าทำอะไรอยู่แต่ละครั้งทำงานทำงานทำงานหรือไม่ก็เขาจะอยู่ของเขาเงียบๆนิ่งๆนั่นแหละนะคะโอ้ มีเสน่ห์นะน่ะอย่างนี้น่ะนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย The Hangman คุณดูสินี่แหละคือคนที่คุณรอคอยคุณตามหาคนอย่างนี้มานานเพราะอะไรพลังงานแบบนี้นะคะเป็นพลังงานของคนที่อบอุ่นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัยคนที่คุณจะไม่ระแวงเลยว่าลับหลังคุณถึงจะเงียบไปแล้วเขาจะไปทำอะไรกุ๊กกูหรือเปล่า นะคะเป็นพลังงานของต่างคนต่างรอคอยกันรอคอยหนึ่งถ้วยเนี่ยไพ่อุปสรรคและปัญหาก็คือการรอคอยและในตอนนี้ก็ยังรอคอยกันอยู่ชาวสิงห์คุณมีคนที่เขารอคอยคุณแล้วแค่คุณด้วย only you ค่ะเป็น the one and only นะคะ เราจะมาขยายไพ่ที่อยากจะทราบกันไพ่ที่ดีอยู่แล้วนะคะที่ไม่ต้องขยายก็มีอยู่นะคะที่เป็นที่รักที่พอใจการเดินทางอะไรที่เจาะจงชัดเจนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในกรณีที่เจ็ดดาบหน่อยนะคะเจ็ดดาบ เจ็ดดาบอยากบอกอะไรกับชาวสิงห์เจ็ดดาบค่ะเจ็ดดาบ ชึบการ take action นี่ไงชาวสิงห์แน่นอนเลยนะคะในตอนนี้เนี่ยเตรียมตัวเลยเพราะอะไรคะเนี่ยอัศวินดาบการ take action แบบบุกตะลุยน่ะมาแบบปุบปับมาแบบรวดเร็วคล้ายๆพายุหมุนมาเลย Queen of Cup คุณเป็นที่รักค่ะหนึ่งเดียวที่เป็นที่รักที่ดีต่อใจทำงานก็เก่งใจดีมีเมตตาโอบอ้อมอารีเข้าอกเข้าใจคุณไพ่ราชินีดาบนะคุณเป็นที่รัก คุณไปเจอกับคนที่เขาเข้าใจคุณไปลึกซึ้งถึงแก่นต่อให้คุณจะยังไงก็แล้วแต่แต่เขานิ่งมากเลยเขานิ่งเขาสงบเขาอดทนนิ่งพอรอเป็นเย็นได้จิตใจดีและนี่คือคนที่คุณรอคอยนี่แหละอยากจะไปหาอยากจะพิชิตใจเธออยากจะไปพิชิตใจเขาคนที่คุณรอคอยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแปดถ้วยอยากบอกอะไรแปดถ้วยนะคะ The Star ความสมหวังการเยียวยารักษาเนี่ยแน่นอน The Star พลังงานชาวกุม คุณไปเจอกับ healer ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ นะดูสิเธอสามารถเยียวยาคุณได้มีในเรื่องของการเงินด้วยช่วยเหลือกับเรื่องการเงินด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคู่อุปถัมภ์กันในเรื่องของการเงินด้วยนะคะอ่าเห็นไหมคะเป็นพลังงานของคนที่เขาช่วยเหลือคุณในทุกๆทางเลยอะนะทุกๆทางที่เขาจะทำได้นะคะทั้งเยียวยาใจคุณคุณอาจจะมีประเด็นในเรื่องของว-วิกฤตทางการเงินเนาะในอดีตที่ผ่านมานะคะหรือไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เลยเนี่ยแหละเดี๋ยวสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นนะ นะคะเรามาดูกันสี่ถ้วยค่ะสี่ถ้วยในตอนนี้การรอคอยโอ้แล้วก็หวงแหนมากคุณหวงแหนเธอมากๆนะคะหรือนะคะคุณนั่นแหละเป็นคนที่เธอนั้นหวงแหนมากๆเลยรอคอยก็รออย่างเบื่อหน่ายหวงก็หวงอยากจะรักษาเอาไว้อยากจะไปหาอยากจะไปให้ถึงตัว รักษาเอาไว้แบบที่ไม่ใช่อยู่ห่างไกลแล้วนั่งรออะค่ะคุณคุณอยากรักษาเอาไว้แบบที่ยังไงก็จะไม่ยอมให้หลุดมือแล้วคุณไม่ยอมที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้แน่นอนสี่เหรียญคือการเก็บรักษาความหวงแหนสิบไม้เท้านี่แหละความรู้สึกที่เป็น emotional block เนี่ยสิ่งที่คุณแบกเอาไว้เต็มบ่าเลยคือความหวงแหนเธอคนนี้ คุณหวงแหนพลังงานของคุณแต่ละวันแต่ละวันไม่ว่าคุณจะแสดงออกมาเป็นอย่างไรนะคะดูคุณจะคีปลุกนะบางทีนะดูนิ่งๆดูจะไม่อะไรนะคะแต่พลังงานของคุณอะแฮงแมนกับสี่เหรียญเนี่ย คุณมีความหวงเธอขั้นสุดเลยแล้วคิดถึงเธอแบบเอาออกจากหัวไม่ได้นี่คือ emotional block ของจริงนะคะแฮงแมนแล้วก็สี่เหรียญเนี่ย ถึงคุณจะแสดงออกมาเท่าไหร่ก็เถอะแต่มันยังไม่ได้ครึ่งในใจของคุณที่อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเธอเลยนะคะทำได้เพียงแค่นิ่งเงียบแล้วรอดูอยู่ทางไกลดูอยู่เงียบๆนะคะคุณบางครั้งแบบบางทีเวลาเงียบๆใส่กันคุณก็ชอบส่องเธอส่องดูซิยังไงใครมาคอมเมนต์อะไรยังไงบ้างหวงแหนเธอแต่คุณรู้ว่าเธอไม่เปลี่ยนใจแน่นอนหนึ่งถ้วยรักเดียวรักมั่นคงนะคะเรามาดูกันว่า Hanged Man อยากบอกอะไรค่ะ Hanged Man ไปเลยนะ Hanged Man บอกอะไรกับชาวสิงห์ เก้าไม้เท้าชาวสิงห์รอคอยจนไม่ชอบเลยสถานการณ์ที่ต้องรอแบบนี้เธอจะเปลี่ยนใจไหมเธอจะยังรอเราอยู่หรือเปล่าหนึ่งไม้เท้าอยากเริ่มต้นใหม่โอ้ชาวสิงห์คุณมี passion กับความรักครั้งนี้มากๆเลยนะคะเนี่ยสิบไม้เท้าเก้าไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าก็เป็นสิบคุณคุณอยากเริ่มต้นใหม่แล้วคุณเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ตอนนี้ชีวิตตอนนี้ตอนนี้เนี่ยของคุณเนี่ยที่เป็นอยู่คุณอยากเริ่มต้นใหม่ใจจดใจจ่อจะแย่แล้วคุณอยากไปหาเธอมาก Six of Cups นี่แหละค่ะคนที่เข้าใจคุณจริงๆเข้าใจคุณไปถึงแก่นเลยบางครั้งบางทีเขาเข้าใจคุณตั้งแต่ที่คุณยังไม่ได้พูดยังไม่ได้อ้าปากบอกออกมาด้วยซ้ำว่าคุณเป็นอะไรบางครั้งเขาถามคุณอะไรออกมาเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดด้วยซ้ำเป็นเรื่องที่คุยกันทั่วไปแต่คุณกลับรู้สึกว่าเฮ้ยรู้ได้ไงอะรู้ได้ยังไงว่ามีความรู้สึกแบบนี้อย่างนี้อยู่อยากจะถามแบบนี้อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมมามาพูดวันนี้ในประโยคนี้ที่ที่เตรียมคำตอบมาแล้วด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นความรักที่คุณกับเขา มีความเข้าอกเข้าใจกันถึงจิตใจที่ลึกซึ้งนะใต้สำรับเก้าเหรียญเธอยังโสดนะเนี่ยนะคะเป็นโสดแล้วก็โสดแล้วมีแค่คุณนั่นแหละ ที่คุณหวงแหนเธอ emotional ที่คุณติดอยู่นั้นเพราะอะไรเพราะคุณกับเธอเนี่ยอาจจะยังไม่มี commitment ที่ชัดเจนกันนะคะคุณอยากจะไปหาเธอแบบเจอตัวเลยนะคุณอยากจะไปหาเขาแบบเจอตัวเลยอย่างนั้นนะคะแล้วก็ขอเป็นแฟนขอมีความสัมพันธ์ที่ผูกมัดจริงจังเพราะ เธออาจจะเป็นคนที่ไว้ตัวนะอย่างที่บอกนะคะพลังงาน Hermit แล้วก็พลังงานสี่ถ้วยถ้าคุณยังไม่ให้ commitment เธอเธอก็รอได้รอเงียบๆได้แล้วก็ไม่มองใครด้วยแต่ถามว่าเธอวอแวงงอแงกับคุณไหมไม่เลยค่ะพลังงานเก้าเหรียญ ถ้าไม่ให้สถานะก็ไม่เป็นไรเธอก็ยังครองตัวโสดแต่ก็ไม่ได้ทำตัวที่ให้คุณเป็นกังวลรอคุณคุณก็รู้ว่าเธอรอแต่เธอทำอาจจะทำเหมือนกับจริงๆก็ไม่ได้รอนะชิวๆนะอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ justice คนที่ถูกกำหนดมาไพ่ของชาวตุลค่ะไพ่ใต้สำรับแล้วนี่แหละใช่เลยคนนี้แหละค่ะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เวลานี้เนี่ยเป็นคนที่ถูกกำหนดมาแล้วเพื่อความเป็นธรรมและ justice ใช่เลยนะคะอาจจะเป็นพลังงานของชาวตุลหรือคนที่ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องการเรียนการศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะ เป็นคนที่รักความยุติธรรมเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเธอคุณให้เธอไปเท่าไหร่เธอก็ให้คุณตอบมาเท่านั้น นะแต่ความรักต่างคนเนี่ยต่างรู้รู้ใจกันเข้าใจกันเป็นพลังงานของคู่รักที่มาเยียวยารักษาใจกันค่ะนะคะชาวสิงห์ก็ขอให้คุณนั้นรักษาความรักที่ดีอย่างนี้ไว้เธอเป็นคนที่ดูแล้วเนี่ย คุณ คุณยังไงก็ยอมไม่ยอมให้ปล่อยไปแล้วแล้วยอมทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะ รักษาเธอเอาไว้นะคะชาวสิงห์คุณไม่ต้องกดดันไปนะคะอะไรที่เป็นของคุณก็จะเป็นของคุณคนที่ถูกกำหนดมาแล้วก็จะเป็นเช่นนั้นเรื่อยไปนะคะไม่ต้องเครียดคลีดมากนะเพราะบางครั้งบางทีอารมณ์ที่ติดอยู่นะคะอืมคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ แปรปรวนดังนั้นแล้วยิ่งเป็นรักทางไกลเนี่ยนะคะ The World เนาะคุณยิ่งต้องมีความหนักแน่นนะคะรักทางไกลใจต้องแข็งแรงนะเป็นกำลังใจให้ชาวสิงห์นะคะคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะหากมีสถานการณ์ที่ตรงกันและอยากรู้ว่าจะไปลงเอยอย่างไรท้ายที่สุดก็สามารถที่จะเช็คดวงส่วนตัวได้จะแม่นยำมากๆเลยนะคะเพราะคลิปนี้เป็นคลิปสถานการณ์ เจ็ดถึงสิบห้า วันนะคะยังมีในเรื่องของการรอคอยอยู่ระยะเวลาเมื่อไหร่ที่จะได้เจอกันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะแล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้จบคำทำนายแล้วสวัสดีค่ะ